สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแกะของนะคะ วันนี้ไปรับของเองถึงขนส่งเลยค่ะ อ่าของมาถึงแล้วนะคะ วันนี้มาถึงค่ำแล้วก็จะแกะให้ดูแบบค่ำแบบนี้เลยนะคะ มาถึงตอนไหนเราก็แกะให้ดูตอนนั้นเลยนะคะ นี่ก็คือวันนี้ของมาถึงแล้วเราก็จะแกะให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เรามีสีอะไรบ้างนะคะ กล่องแรกแล้วก็จะแกะไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีนี่สีแดงกับสีส้มนะคะ ลองดูอีกนะคะ อีกมัดหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร อ่า อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ
สีม่วงกับฟ้าอ่อน
อันนี้ม่วง อันนี้ม่วงกลางนะคะ ม่วงกลางกับสีฟ้าอ่อนนะคะ นี่ วันนี้ของมาเยอะเลยเพียบเลยนะคะ วันนี้จะมีพิมพ์ลายด้วยนะ มีทั้งพิมพ์ลายนะคะ แล้วก็สีพื้นนะ ส่วนม้วนละสองกิโลนะคะ สีพื้น อ่า ล็อตนี้เราไม่ได้สั่งมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้สั่งม้วนละสองกิโลนะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งสีละสองกิโลเราก็จะแบ่งออกจากม้วนละสิบกิโลให้เลยนะคะ สำหรับมีลูกค้าบางท่านนะคะ อยากได้ม้วนละสองกิโลแต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้สั่งม้วนละสองกิโลมาเลย เราก็จะแบ่งออกให้ อันนี้จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ นี่ม่วงเข้ม
เอาใส
แล้วก็สีขาวใสนะคะ มาแล้วนะคะ สีขาวใสนะคะ มาแล้วมาแล้วสีมาแล้ว วันนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ เย็นมากๆลมแรงมากเลยนะคะ วันนี้ที่ต่างจังหวัดนะ ลมเย็นมาก วันนี้ไปรับของมา มาถึงบ้านก็ค่ำพอดีตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้ว
ข้าบุเจนคนเป็นหัวนะ
หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีอะไรบานเย็นนะคะ บานเย็น
มีทางนี้เข้าแน่มีทาง
นี่ วันนี้ให้
มีทางเขาปาดปาด
ให้คุณแม่แกะกล่องนะคะ คลิปที่แล้วคือแกะเองนะคะ คลิปที่แล้วคุณแม่ไม่อยู่นะ
มันโมง
คลิปนี้คุณแม่อยู่ให้คุณแม่แกะให้นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวขุ่นนะคะ นี่ สีขาวขุ่นแล้วก็สีบานเย็น
สวยนะบานเย็น
นะคะบานเย็นสวยนะคะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ทักมาแล้วนะคะ จองมาไว้แล้วนะคะ สีมาแล้วนะคะ ทักมาอีกรอบได้เลยนะคะ รอโอนได้เลยนะคะ คือของมาครบแล้วค่ะ สีมาครบแล้วนะคะ
ให้พ่ออันเดียวพ่อเรือ
อืม แล้วก็สายยางนะคะ สายยางลูกค้ารอนะคะ ก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะโดนไปจองไปน่าจะ น่าจะมัดหนึ่งน่าจะโดนจองไปแล้วนะคะ ลูกค้าจองไว้เยอะเลยนะคะ มางวดนี้นะคะ ลูกค้าจองเป็นม้วนเป็นม้วนเลยนะคะ งวดนี้นะคะ
แต่ยาง
ม้วนหนึ่งก็สองร้อยหกสิบบาทนะคะนี่ ม้วนหนึ่งนี่ก็จะประมาณประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะสองร้อยหกสิบบาทค่ะ ยกม้วนนะคะ ถ้ายกม้วนก็จะคุ้มนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่เป็นขนาดอ่าแปดคูณเก้านะ เป็นสายยางใสนะคะ นี่เขาจะบางๆแบบนี้นะคะ หลายคนนะหลายลูกค้าหลายท่านชอบไปซื้อตามร้านก่อสร้างก็จะเขาจะแข็งมากนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาเขาจะแข็งนะคะ แข็งแล้วก็รูจะเป็นรูเล็กๆนะคะ อันนี้เขาจะบาง นี่นะคะเขาจะมีความบางนะคะ แล้วก็รูเห็นไหมคะ รูเขาก็จะใหญ่อ่านะคะ รูก็จะใหญ่แล้วก็เวลาเราสอดเส้นพลาสติกเข้าไปในสายยางก็จะค่อนข้างที่จะสอดง่ายกว่านะคะ อ่า แล้วก็มาดูอีกหนึ่ง หนึ่งม้วนนะคะหนึ่งมัดนะคะ ก็จะมาเป็นมัดๆแบบนี้เลย วันนี้เข้าไปรับของเองเลยนะคะ เพราะว่าขนส่ง ก็ไม่ออกมาส่งของเลย ลูกค้าก็รอรอรอ ก็เลยจำเป็นต้องได้เข้าไปเอาเองนะคะ พอดี พี่สาวพาเข้าไปรับของนะวันนี้
สีแดงสด
อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็
กับเลือดนก
แล้วก็แดงเลือดนกนะคะ อันนี้ไม่ใช่แดงสดนะ อันนี้จะเป็นแดงเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นแดงเลือดนกนะคะ หลายคน อ่า ก็จะเรียกไม่เหมือนกันบ้างนะคะ บางคนเรียกเลือดหมู เลือดนก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเรียกต่างๆกันออกไป ส่วนนี้จะเป็นแดงสดนะคะ อันนี้จะเป็นศูนย์หนึ่งใช่ไหมหรือศูนย์สอง ศูนย์สอง อันนี้ศูนย์สอง อันนี้จะเป็นศูนย์สองนะคะ
ก็จะสวยขึ้นมา
ใช่ สวยขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนศูนย์หนึ่งก็จะอยู่นู่นนะคะ ศูนย์หนึ่ง ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสดๆเลย สีน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ
สีครีม
แล้วก็สีครีมค่ะ หรือสีวานิลานั่นเองนะคะ วานิลา แล้วก็สีครีมก็จะเป็นสีนี้เลย สีเดียวกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ส่วนน้ำตาลเข้มล็อตนี้ไม่มีนะคะ น้ำตาลเข้มก็จะออกค่อนข้างที่จะออกเป็นสีดำเลยนะคะ น้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ก็คือล็อตนี้ไม่มีมานะคะ จะมีแต่น้ำตาลตัวนี้ค่ะ ถ้าใครสั่งน้ำตาลเข้มมาก็จะได้ตัวนี้ไปนะคะ เพราะว่าเรามีตัวเดียว <laughs> คือมีน้ำตาลแค่น้ำตาลตัวนี้ตัวเดียว ส่วนนี่เลยเราจะมาดูพิมพ์ลายกันนะคะ นี่พิมพ์ลายไว้แกะล็อตสุดท้ายเนาะ พิมพ์ลายเยอะเลยนะคะ สามกระสอบ โอ้โห สามกระสอบใหญ่ๆเลย จะมาดูอันนี้กันว่าจะมีสีอะไรนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ มือก็ค่อนข้างที่จะสั่นๆหน่อยนะคะ อากาศเย็น อะไรคะ
อืมขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจากโรงงานนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่นะคะ สั่งมาเมื่อกี้ก็ได้ของแถมมานะคะ ครั้งนี้ก็ได้มาอีกแล้ว ขอบคุณมากๆเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นของแถมจาก ของขวัญปีใหม่นะคะ จากโรงงานนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโรงงานลูกโจ้นะคะ ที่อุตส่าห์มีของแถมมาให้ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ อันนี้ เห็น แวบๆ อันนี้จะเป็นม้วน อันนี้จะเป็นม้วนละหกกิโลใช่ไหม
กิโลกะปิกับเหลืองทอง
อ่า เหลืองทองนะคะ กับกะปินะคะ อันนี้สีกะปินะคะ สวยนะคะ ถ้าเป็นสีล้วนนี่สวยมาก สวยมากๆเลย นี่สีทองก็สวยนะคะ อู้ทองมางวดนี้สวยมากเลยค่ะ ถ้าถ้าออกเจอแสงแดดนะคะ น่าจะเงาเงา น่าจะ แบบวับแบบวับนิดนึง
ฟ้าเหลืองสองก็ได้แค่นี้
อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็ได้แค่นี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งเยอะซะด้วยสีสีฟ้า นี่นะคะ อันนี้จะเป็นฟ้าสดนะคะ
เป็นน้ำเงินว้าว
อ่าฟ้าสด อันนี้จะเป็นฟ้าอ่อนนะ คนละเบอร์กันนะคะ อันนี้จะเป็นฟ้าสด
น้ำเงิน
แล้วก็จะเป็นน้ำเงินค่ะ น้ำเงินก็มาแล้ว
สี top ten top ten
นี่จะให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ นี่ สีที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ มาดูกันไปทีละสีก่อนนะคะ จะมีสีส้มนะคะ สีแดง สีม่วง สีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็สีม่วงเข้ม สีขาวใสนะคะ แล้วก็สีขาวขุ่น ก็จะมีสีชมพูอ่อน สีแดงเลือดนกนะคะ แล้วก็สีน้ำตาล สีครีม สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็จะมีอ่ะ สุดท้ายก็จะเป็นสีเหลืองทอง สีกะปิ แล้วก็สีฟ้านะคะ อ่ะเรามาดูพิมพ์ลายกันนะคะว่า พิมพ์ลายมีลายอะไรบ้างนะคะ พิมพ์ลายจะมีลายละสองกิโลแค่นั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนเห็นคลิปก็รีบสั่งจองได้เลยนะคะ มีแค่ <coughs> ลายละสองกิโลแค่นั้นนะคะ ลายขึ้นสงสัยจะได้ แย่งกันแน่ๆเลยนะคะ ลายขึ้นนะคะ เพราะว่าได้มาสีละหนึ่งม้วนเอง
อืม
นี่ อันนี้จะเป็นหัวใจนะคะ หัวใจได้ดอก ผีเสื้อนะคะ
ยายเฉลียง
อันนี้ลายเฉลียงนะคะ
อันนี้รู้สึกจะเป็นสามเลน
อันนี้สามเลนเหรอ
สามเลน
สามเลน อันนี้จะเป็นสามเลนนะคะ อ่า สามเลนค่อนข้างที่จะไม่ชัดนิดนึง
สามเลนอันนี้เขียวแอปเปิลกับเขียวเนี่ย
อันนี้เขียวเข้มเขียวอ่อนอ่ะ อันนี้จะเป็นสามเลนนะคะ
นี่หยัง
อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ นี่
เอาบ่เห็นไหน บ่เห็นผีนะ
นี่ อันนี้จะเป็นสามเลนนะคะ นี่ สามเลนสวยๆนี่ นี่ สามเลน เราเรียกเส้นสามเลนนะคะ
อ่าแล้วแล้ว
อันนี้จะเป็นเส้นสามเลน สามเลนกับพิมพ์ลาย สามเลนก็จะมีม่วงเข้มม่วงอ่อน เขียวเข้มเขียวอ่อน แล้วก็ม่วงแดง แล้วก็จะมีชมพู ชมพูฟ้า
มันปั่น
แล้วก็จะมีน้ำ น้ำ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลหวายนะคะ แล้วก็จะเป็นฟ้าเหลือง แล้วก็จะเป็น อ่า น้ำตาลนมนะคะ น้ำตาลครีมนั่นเองนะคะ ชัดไหม นี่ นี่ เฮ้ย มือสั่นมากๆเลยเย็น อากาศหนาว นี่ มาอีกสองตั้ง้นะคะ
มาแล้วมาแล ว
นี่ มีลายอะไรบ้าง
ลายสวยสวยมากมากเลย
สวยมากๆเลยค่ะ
อันนี้ขึ้นดอกแดง
ลายเยอะเลย อันนี้คลื่นฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นคลื่นฟ้าดอกแดง
อันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
ทิวลิป
อันนี้จะเป็นทิวลิปสีน้ำตาลค่ะ
อันนี้ขึ้นตาลดอกแดงพื้น
อันนี้
ไม่ลาย
คลื่นตาลดอกแดงนะคะ
อันนี้ขึ้นตาลเฉยๆ
อันนี้คลื่นน้ำตาลเฉยๆนะคะ จะอาคลื่นจะมีอยู่สามคลื่นนะ คลื่นฟ้าดอกแดง คลื่นน้ำตาลดอกแดง แล้วก็คลื่นน้ำตาลเฉยๆนะคะ นี่ ตัวนี้ลูกค้าก็จองไว้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะครบกันหรือเปล่านะคะ
หัวใจม่วง
หัวใจม่วงค่ะ
มังคุด
มังคุดค่ะ โอ้ มังคุดแดงสวยมากเลย
เค้ก สีฟ้า
จะเป็นเค้กสีฟ้า
ดอกเล็กสีม่วง
ดอกเล็กสีม่วงค่ะ
ครอบครัวผีเสื้อสีเขียว
ผีเสื้อเขียวค่ะ นี่
มีเนาะ
สวย
ใช่เดือน
สวยมากเลยค่ะ ล็อตนี้ของมาแบบแบบเพียบเลยแบบเยอะเลย เหลืออีกหนึ่งกระสอบนะคะ สำหรับพิมพ์ลายของเรา สวยๆทั้งนั้นเลย
เอาคู่เลยอาม่า
ว้าว มาแล้ว
หน่อยนี่งามใจเนี้ยขนาด
แต่ลายหยักนะคะไม่มีนะคะ
มาแล้ว
ลายหยักนะ
ยัง
มีลูกค้าสั่งลายหยักมาคือ อ่า ล็อตนี้ไม่มีนะคะ ต้องขออภัยด้วย ล็อตนี้ไม่มา
ครอบครัวผีเสื้อสีทอง
ไว้ อันนี้จะเป็นผีเสื้อสีทองค่ะ
ผีเสื้อม่วง
ผีเสื้อม่วง
ผีเสื้อโตนสีน้ำตาล
อ่าผีเสื้อโตนะคะ อันนี้เราเรียกผีเสื้อโตนะ เป็นตัวโตๆ
ทิวลิป ชมพู
ทิวลิปชมพูค่ะ
เฉลียงดำ
เฉลียงสีดำค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็น อ่า ลายเฉลียงนะคะ สีดำ ส่วนอันนี้ก็เฉลียงเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ
ลายใบไม้สีน้ำเงิน
อันนี้ลายใบไม้ค่ะ สีน้ำเงินนะคะลายเหมือนลายพวงองุ่นเลย
ครอบครัวผีเสื้อ ครอบครัวผีเสื้อน้ำเงิน
ผีเสื้อน้ำเงินค่ะ
ผีเสื้อแดง
ผีเสื้อแดงค่ะ
มังคุดม่วง
มังคุดม่วงค่ะ สวยมากนะคะมังคุดจะเป็นลายใหม่นะคะ
แล้วก็ผีเสื้อดำสวยๆ
ผีเสื้อดำค่ะ นี่
เดี๋ยวจะให้ดูตระกูลผีเสื้อ เดี๋ยวจัดก่อนผีเสื้อมีกี่สี
นี่ อาจัดดูผีเสื้อมีกี่สี
สอง
ผีเสื้อมาล็อตไหนก็หมดนะคะ มาแป๊บเดียวนะคะ มาเร็วไปเร็วมากเลยนะคะ ผีเสื้อแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะคะ
ห้า
ผีเสื้อ นี่นี่จะข้างล่างอีก
หก
ผีเสื้อ ผีเสื้อล็อตนี้เราสั่งมาเยอะนะคะ เพราะว่าผีเสื้อมาเร็วไปเร็วมากเลยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ พรุ่งนี้สายไหมแน่ๆเลยนะคะ
เจ็ด
ลูกค้าโทรมาเยอะแน่ๆเลยค่ะ พรุ่งนี้นะคะ
ครอบครัวผีเสื้อจะมีอยู่เจ็ดสี หนึ่งสอง
นี่
สามสี่ห้า
เจ็ดสีนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
หกเจ็ด
ใครทันก็ทันนะคะ <laughs> ลูกค้า
ก็เฉลียงจะมีสองส
ใครโทรมาทันก็ได้ไปนะคะ
ี
สีสวยๆนะ
ทิวลิป ทิวลิปมีกี่
เฉลียงจะมีสองสี แล้วก็อาจจะเป็นตระกูลทิวลิป ทิวลิปไม่ใช่มีสองเหรอ สองหรือสาม
ทิวลิปมีแค่นั้น
ทิวลิปมีสองอ่ะตั้งขึ้นตรงนี้เลย
ทิวลิปสองสี
เฉลียงสอง แล้วก็ทิวลิปสอง ทิวลิปสองสีจะมีสีน้ำตาลกับสีชมพูนะคะ ดอกเล็ก ดอกเล็กเหมือนว่าจะมีสอง
ดอกเล็ก ดอกเล็กไม่มีแล้ว
ดอกเล็กไม่ได้เอาขึ้นก็ได้ เอาขึ้นมาก่อน
เอาดอกเล็กหนึ่ง แล้วก็ดอกโตหนึ่ง
อืม อันนี้จะมีสองดอกนะคะ ดอกเหมือนกัน ดอกน้ำตาลกับดอกม่วง อันนี้จะเป็นดอก ดอก ดอกใหญ่ อันนี้จะเป็นดอกเล็กนะ
หัวใจโตก็มีสองสี
หัวใจโตจะมีสีส้มกับสีม่วงนะคะ หัวใจ
มังคุด มังคุดนี่ก็จะมีสองสี
มังคุด มังคุดมีสองสีค่ะ สีม่วงกับสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นลายที่มาใหม่นะคะ
ค่ะ
เพิ่งเคยสั่งมาเลยนะคะ ลายนี้นะคะ ครั้งแรกนะคะ อันนี้เขาพิมพ์ลายใหม่
แล้วก็ลายคลื่นจะมีสามลาย
อ่า ลายคลื่นมีสามลายนะคะ จะมีคลื่นน้ำตาล คลื่นน้ำตาลดอกแดง แล้วก็คลื่นฟ้าดอกแดงนะคะ
นี่ก็จะมีสตรอเบอรี่ลายใบไม้ ของขวัญโอ้ยเค้ก แล้วก็ผีเสื้อโต
เค้ก ผีเสื้อค่ะ เยอะมากเลย
สามเลนหนึ่ง
นะคะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามเลนจะมีเจ็ดสี
สามเลนมีเจ็ดสีค่ะ นี่ นะคะ ส่วนหลายท่านก็จะถามว่ากิโลเท่าไหร่นะคะ เราขายอยู่กิโลละร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราขายเป็นกิโลนะคะ หนึ่งกิโลสามารถรวมได้สามสีนะคะ หนึ่งกิโลเรารวมให้ได้สามสีนะคะ หนึ่งกิโลสามสี หนึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีมีค่าส่งต่างหากนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต้องโอนก่อนนะคะ เพราะว่าทางร้านเราไม่ทำระบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางเลยค่ะ ใครที่สะดวกโอนนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ใช้ใช้ผ้าย
อยากถึงหนึ่งแสน sub ไวๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึงหนึ่งแสน sub ไวๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
งาม